กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เขามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาอีกแล้ว ในวันมือหมันหมันเมื่อนี่
ครับผม
หมันทั้งวันที่ในวันที่สิบหก
ครับ
สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปด อี พี ที่ยี่สิบเก้า
ครับผม อี พี ที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ
เมื่อนี่มือหมันเด้อพี่น้อง
ครับผม
ไอ้ถือกเลขถือกหวยรวยเบอร์เด้อเมื่อนี่
ครับผม
ผู้ใดถือกเลขก็มาซื้อข้วยไปเลี้ยง
ครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณเจสซี่ก่อน
ครับผม
แม่ลูกสองโค้มโค้มแรก ไอไปหาคุณหน่อยเบ้าหมูเด้อ
ครับ
อำเภอเมืองพิษณุโลก
ครับผม
จัดทรงเรียบร้อย
อืม ครับ
เราบาทนี่โค้มที่สองแม่ลูกใหญ่ ไปหาพ่อเลิศเด้อ
ครับผม พ่อเลิศเนาะครับเนาะ
พ่อเลิศ อยู่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
ครับผม
เอาที่ออกไปประมาณเที่ยงเที่ยงกลัว
ครับ
เอาบ่ถึงคำดอก
อืม ครับผม
เอาขอบบุญขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
เอาออกแม่แพ้ลูกเด้อไอ้เบาหมูกับไอ้พอเลือดก็ได้
ครับผม
เอา เมื่อนี้มีนำเสนอสองรายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่สองตัวสองรายการเนาะครับเนาะ
มีตาโตมงามพี่น้อง
ครับผมนี่แหละพี่น้องรายการที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยส่งเขาเจ้าบัดโตขั้นซ้อนงามแท้
ครับผมนี่พี่น้องครับ
เอา
แม่ที่หนึ่งนี่เป็นตั้งไหนพ่อ
เอาแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อ
โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ
แมนสถานะเพิ่นผสมกับเพชรลำโขงได้ยี่สิบเจ็ดวัน
อ่า นี่แหละพี่น้องครับ สถานะของแม่เพิ่นตอนนี้ก็คือผสมกับพ่อเพชรลำโขง
เพชรลำ ได้ยี่สิบเจ็ดเมื่อ
ครับผมได้ยี่สิบเจ็ดวันครับผมนี่แหละป๊าดพี่น้องเอ้ย
ตามไป ขันเพิ่นท้องแต่เป็นสาวท้องแรก
ครับผมถ้าเป็นท้องนี่ก็เป็นสาวท้องแรกเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นมีนี่เพิ่นเป็นลูกสาวของเก่าล้านเด้อของนี่ละนี่ป้า
อืม โอ้ ตัวเพิ่นนี่ก็คือเป็นลูกสาวของพ่อเก้าล้าน
แมนเก้าล้าน
อ่าเก้าล้านนี่ก็คืออยู่ที่นิลนีฟาร์มเนาะครับเนาะเขาใหญ่เนาะพี่น้องเด้อ
แมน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 
นี่แหละพี่น้องครับเนี่ยควายมีเสือมีสายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเชื่องเนาะพ่อเนาะ
แมน
นี่แหละครับผมแม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนเนาะพ่อ
สายเพชรอุดรครับ
ครับผมเกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อโตเพิ่นเนาะอ่าแต่ว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นพ่อเก้าล้าน
เอามาเบิ่งตา แมน
อ่าตอนนี้ก็คือผสมกับพ่อเพชรลำโขง
เปิดไว้ห้าสิบเก้าคะแนน
อ่า ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
เป็นหยังก็คือเปิดห้าสิบเก้ามาเบิ่งตามาเบิ่งเข่าเนี่ยละงามบ่
ครับผม พี่น้องเอ้ยหน้าตานี่ถอดแบบพ่อเลยพี่น้องครับเนี่ย
ตาเต็ม
นี่แหละครับผม
แก้มเจ้ากระจำเอาเบิ่งอ่องเขา
ครับเนี่ยที่สำคัญก็คืออัตลักษณ์เนาะพ่อเนาะ
เออเออเอาก้มก้มก้มเบิ่ง
เนี่ยอัตลักษณ์หน้าเขาพี่น้องครับ เขาตกขั้นซ้อนเปิดกว้างครับหน้าตา
เขา งาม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 
อ่าหัวหมอท่องพี่น้องครับเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำ
อ่องคู่ เอาเบิ่งอ่องเขาเฮา
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งเปลือกอ่องข้อขาวสองอ่องเด้อพี่น้องเด้อ
มา
เนี่ยโอบข้าวใหญ่แห้งครับเนี่ยโอบข้าวก็มีพี่น้องครับนี่
โอ้ จะจะเตือน มันเตือนกล้อง มันเตือนกล้องเพิ่น
ครับเนี่ยโอบข้าวใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะนี่เบิ้งกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องครับ
อืม อืมเอาเอา
กีบเล็บกีบเท้าแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นกีบเล็บกีบเท้าธรรมชาติครับผม
อืม
บ่ได้ตบบ่ได้แต่งครับเนี่ย
ปาด
ที่สำคัญนี่พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ครับผมเหลี่ยมโตแห้งครับพี่น้องเหลี่ยมโตเพิ่นครับ
มาเบิ่งขวนมาเบิ่งขวนแม่นี่เด้อพี่น้อง
เนี่ย อืมครับผมนี่เอามานี่ครับพี่
มาเบิ่งขวน มาเบิ่งขวนพี่น้อง
<laughs>
ขวนข้างนี่
อืมพี่น้องครับผม
พุ่น เบิ่งได้อข่อยนะไปเบิ่ง
อืมเชื่อ
หนึ่งสอง สามสี่
สี่ขวัญมันว่าพ่อทางนี้
สี่ขวน
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งเลี่ยมโตทางนี้เพิ่นพี่น้องครับเป็นควายที่ลำตัวยาวเนาะพ่อเนาะ
เออ ขวนหลายเท่าใดแห่งดีเด้อกล้วยนี่
อ่า โอ้เนี่ยพี่น้องครับ
เอาเบิ้งไทยบัดนี้
ครับเอาพ่อเบิ้งช่วงท้ายครับผมบัดนี้
เอาโอ้ย
เนี่ยพี่น้องที่สำคัญคือ พวกหางเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เนี่ยพี่น้องครับที่สำคัญคือหางครับ หางนี่เป็นเป็นพวงไงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพ่อจับหางให้พี่น้องเบิ้งนะครับพุ่นนะพี่น้องครับ
พูด เป็นผู้หางไง
ว้าหางไหมพี่น้องเอ้ย
พูด
เนี่ยพุ่นนะ
ดีอย่างหนึ่งที่พี่แม่งเที่ยเดียวนี่หัวเสียบกระเทียมเลย
โอ้เนี่ยหางไงดีเนาะพ่อเนาะ
เออพี่แม่งมีไอ้พัดเหงียกมันนั่นไรนะ
อ่า อืม หางคล้ายๆก็ใบเขาเอิ้นว่ายังล่ะดอกดอกดอกอ้อยเห็นไหมพ่อ
ฮบ แม่นแม่น
อ่าที่ดอกอ้อยหรือว่าไอ้ที่ยุน้ำลิเกเห็นไหมพี่น้องเป็นเป็นพุ่มเหมือนเนาะ
เออ งาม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 
อ่าหางเป็นทรงพุ่มพี่น้องครับทรงพุ่มดี
เออดอดดอดดีล่ะจะเตือนจะทวง
ครับผมเนี่ย พ่อจัดไทยจังน้อยนะครับ
ทั้งทั้งเงาข้าวเน่า
ครับผมเนี่ย
ได้วาดได้ส่ง
ครับ
เปิดไว้หาสิบเก้าเดี๋ยวนี้ผสมกับเพชรลำโขงได้ยี่สิบเจ็ดเมื่อ
ครับผม
เพิ่นไอ้เพิ่นเป็นลูกสาวของเก่าล้านเด้อมีใบมีหลอดเด้อ
ครับพ่อ เนี่ยเอามาช่วงหน้าเบิ่งจักหน่อยนะพ่อเออเนี่ย
เอามาท่านจะแจบใจเบิ่งอีก
ครับผม หน้าตานี่ถอดแบบพ่อพี่น้องครับเนี่ยที่สำคัญคือตาแต้มเนาะได้พ่อเลยพี่น้องครับเนี่ยพ่อเก้าล้านนี่สิตาแต้มบักงี้เลยพี่น้องเด้อ
ตาแต้มแก้มจ้ำบักใหญ่เลยอัตลักษณ์ก้ล้วยไทยเฮา
โอ เนี่ยครับผมนี่
เอา
นี่แหละครับผม
เอาท่านได้พี่น้องกันมากกะตั้งต่อรองกันเนาะ
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
เออขันผู้ใดเดี๋ยวขันผู้ใดถือเลขหลายก็จะต่อข่อยหลายเด้อ
ครับผม
<laughs> หยอกหยอก
เอาเบิ่งกับตัวต่อไปพี่น้องเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพื่อเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เลยเพิ่นเป็นแม่ไอ้แม่สาวเด้อ
ครับผม
ฟันน้ำนม
ครับ
เพิ่นเป็นลูกสร้างอุดรเด้ออายุเพิ่นสิบเจ็ดเดือน
ครับผมอายุสิบเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดร
ความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อ
ครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องครับลูกสาวของพ่อช้างอุดรอายุสิบเจ็ดเดือน
แมน สร้างอุดรล้านเปอร์เซ็นต์บ่เป็นร้อ่ยเบิ้ง
ครับผมแม นพี่น้องเบิ้งครับผมพุ่นนะไทยโด่งๆเลยพี่น้องครับสูงเท่าไหร่ก็พ่อ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวฟันน้ำนมเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เน่าข้าวเน่าได้พอมาหลาย
พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องครับสีสันเบิ่งพี่น้องครับอุ้ย
สีดอกเหล้า
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดร
โอ้สูงบ่พ่อแม่เพิ่นนี่
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพุ่นแล้ว
ครับผมเกิดจากแม่
แต่ซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่เนาะมูเจ้าก็เบิ่ง้เอาเบิ่งไทย
โอ เนี่ยพี่น้องครับพุ่น แม่เพิ่นนี่ร้อยสี่สิบเจ็ดว่าที่พ่อ
คน
ป้าดเบิ่งไทยเบิ่งหางพี่น้องครับ ไทยนี่เป็นไทยมะนาวตัดเนาะพ่อเนาะ
แมน
ไทยนี่ม้วนเลยพี่น้องครับหางกระหลายพี่น้องครับเนี่ย
โอ้ยยาวยาว
เป็นแม่สาวอนาคตไก่เลยพี่น้องเด้ออีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แมนเศร้าแล้วคุ้ยข่อย
เนี่ย โอ้ยพี่น้องครับเอาพ่อจุงย่างจักหน่อยนะครับ
เพิ่งเดียว ฮะ
จุงย่างนะครับเออจุงย่างว่อนพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผม
มาละมา เอ๊บพุ่นเงาบ่มึงเจ้าวะ
เนี่ยพี่น้องครับ อุ้ยลำตัวเง่าแห้งพี่น้องครับลูกสาว
ได้พอมาหลายขนาดเลยสร้างกล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ครับผม
เออเพิ่นเป็นสาวลูกสาวสร้างอุดรเด้ออายุเพิ่นสิบเจ็ดเดือน
ครับผม
ได้พอมาหลายขนาดคุ้ยข่อยก็เศร้าแล้วมันฮ้อนแดด
<laughs> เพิ่นห่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งหน้าตาก่อนครับพี่น้อง
เอาเอาเบิ่งหน้าตาก็
เนี่ยพี่น้องครับหน้าตางามเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเขา
สวย
ปาดหัวนี่ กระบาลหัวบักใหญ่เนาะพ่อเนาะเนี่ย
แมนแมน
เขาตกขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อเขาขั้นซ้อน้งามครับเบิ่งเหลี่ยมโตพี่น้องครับ
โอ ยงามงามกล้วยสดกล้วย
เนี่ยเบิ่งช่วงอกมานี่พี่น้อง
กล้องกูเอาอะไรละ
ตาแต้มแก้มจ้ำมีเนาะพ่อเนาะอ่าแต่ว่าข้วยเพิ่นเป็นข้วยสีดอกเหล้าพี่น้องครับแต่เป็นสีดอกเหล้าพี่น้องเบิ่งแข้งขา
มีมีมี สีดอกโล
ขานี่ใหญ่พี่น้องครับใหญ่เล็บงามที่สำคัญคือเล็บงามพี่น้องครับ
เล็บ เล็บงามขนาดเลยกล้วย
เนี่ยเล็บม่วนงามดีพี่น้องครับ
แข้งขาบักไงพุ่นหรอ
อืมกับไล่เก่านี่หนาหลังพี่น้องครับอกมะพร้าวใหญ่
เปิดไว้สิบ สี่สิบเจ็ดคะแนนหนึ่งเห็นว่าเอาไปนั่นได้เรื่อยมันก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับเนี่ย โอ้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
ตัว
เอาบาทนี้พี่น้องครับ
ตัวซัวนั่นคือซ้ำไหน
อืม
แต่ซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่
เชื่องเนาะพ่อเนาะ
ตัวซ้ำนั่นที่ซ้ำไหนคุ้ยหัวตะแท่งดังแต่ว่าก็เริ่มเป็นเสียกเป็นปอแล้วล่ะ
อ๋อ ครับผมเอาพ่อฝาก เอฟ ซี ในบาทนี้เอา
เอาขอบคุณหลายๆเด้อทุกการติดตาม
ครับผม
ง่ายเบ้าหมูแล้วก็อีพอเลือดเอาแม่ลูกซื้อสองได้สามไป
ครับ
ให้คำคำคุณคุณเด้อออกแม่แพ้ลูกอ่ะ
ครับผม
เอาติดตามใน <coughs> ใบบุญชาแนลในช่อง YouTube เด้อ
ครับผม
แล้วก็ในเพจ Facebook ใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับ
เอาครับผมมีแค่นี้แหละครับเมื่อนี้
เอาสำหรับคลิปนี้เราก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ
เอา ครับถือหวยร้อยเบอร์ทุกคนครับผม
<laughs> เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ